นี่เด้ สามห้อง เดี๋ยว
นี่นะ เขามาหาดอกเขามาหาดอกเฮือนเจ
เอาก็ได้แล้วว่ามันมีกระลึบเลย <laughs> เป็นแต่แซ่บเนาะ กระดูกติดซีนกินกับ
เจ้าน้ำที่ มุ้ยน้ำนี่มุ้ยรถนั่นบงน่ะ
มาโทผู้ แซ่บอยู่บ่ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องสบายดีตอนสายๆนี่เละ ตัวนี้ก็ผ่านมาผูกเขนกะสองมือสามมือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเละพ่อกับแม่ก็เอ้ยเปนะสาวเสแล้วก็มือแล้ว ก็มือแล้วก็เพิ่นสเปกก็เงียบกริบเลยพี่น้องแล้วก็ คืนฮอดได้ตอนอยู่หลายๆคนแล้วก็คืนฮอดพ่อคืนฮอดแม่พี่น้องเอ้ย เละเพิ่นก็ได้เดินทางเมื่อฮอดบ้านกะ เมื่อฮอดเฮินอย่างปลอดภัยพี่น้องเลยขามือนะสแปงกับอ้ายนะ ออกมือส่งยูเซโนแล้วก็เขาพ่อกับแม่ก็ขี่รถมือต่อกะดีมกดีใจพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นอันเดินทางปลอดภัยได้เมื่อฮอดเฮินนะ เลยกะขึ้นฮอดมีแต่โทรหาแหละพี่น้องเอ้ยโทรหาคิดฮอดคิดถึงคือเก่า แต่ว่าจุดสำคัญก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบขอบใจกับ พ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบขอบใจหลายๆคันพ่อกับแม่มีพาไปเที่ยวแล้วมีพาไปโกดกะ ไปโกดก็คือสิ อาการคือสิมีเอ็นแค่แน่เต้าทุกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปเที่ยวไปลิ้นเห็นได้หลายบ่อนนะ เอาแหละเพิ่นเมื่อแล้วก็มีแต่โทรหาคิดฮอดคิดถึง และมื้อนี้นะอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ยและ คือเฮิรนหั้นน่ะเขาเจ้าสิมาเป็นเสาไม้เฮือแล้วก็ยก แบบว่ายกเสาขึ้นเอาเสาอันเก่าออก และเอาเสาดินเซอร์เอาเสาอันซีมังเสาเขาเจ้าก่อนะเอาเซอร์เฮิรน บ้านสะแป้งก็เห็นหลายๆคนอยู่เขาเจ้าเฮ็ดนะเขาเจ้าก็มาไกลเด้พี่น้องจ้างอันแบบว่าเมาช้างเขาเจ้ามา แต่เซโนพุละช้างก็ได้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันก่อนไปกะต้องขอขอบคุญขอบคุณขอขอบใจ FC ทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจนี่บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้ก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวแล้วได้ หนาว อากาศหนาวแล้วแต่ละคนก็เสื้อแขนยาว นี่อันนี้คือรถอันช้างเขาเจ้าเพราะว่าเมาหลายคนได้เขาเจ้ากะ นี่อันนี้คือเสาเฮิรนของสาวแป้งเสาสีต่อเสื้ออัน สีต่อเสื้อเสาเฮิรนตัวนี้เพราะว่าเสื้อเสาแล้วก็สิเสื้อฝาผาไม่เป็นผามันก็ได้ละ นี่12เสาอันนี้คือเสาใหญ่สุดเสาหน้า17ประมาณนี้แหละพี่น้องเออ17หรือ18ใหญ่สุดได้นี่นะเสาใหญ่สุดเลย เพราะว่ายามมันหับน้ำหนักดิ ฮะ
บ้านเลย
บ้านเวง
บ่เคยมาเทื่อฮอดแต่บัดกูหิน
นี่อันนี้คือสางของเฮาบ่เคยฮอดบ่ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกเลยเนี่ย
เออ บ่เคยมาบ้านเวงเขาเจ้าว่า นี่เฮิรนหลังนี้พี่น้องเอ้ย สิเอ็นเขาเจ้าเฮ็ดได้เลยสิหั่นน็อตเอาบ่หรือว่าตัดบ่แล้วก็เอาเสาดินเซอร์เสาอันนี้ก็เอาอ้อนี่เสาไม้นี่ นี่อ้ายเพิ่นก็มาซอย
สบายดี เอาแป้นเอาก่อนมัน
นี่ เป็นตาจิต
กะมันลายหกขาบขนาด
สบายดี
เนื้อไปบุกตะวันนี่โอ้แน่
โอ้
<laughs> ตาจิตก็หนาวแห้ง
หนาวล่ะ
สามโตโลดเซอร์ป้าโต
ตามือมีอันนำ
สามมื้อละโอ้ยตาจิตอย่าว่าสู่ FC พัง
มันหนาว มีภาษากอดเนาะ
นี่อันนี้ก็คืออัน ผาเฮิรน มีแม่นอันไม้ปูแป้นเด้อพี่น้อง ผาเฮิรนที่เฮาสิเซอร์นั่นล่ะ
แป้นผ่า
แต่ว่าต้องเซอร์เสาก่อนจังเซอร์แป้นผานี่ สั่งมาแล้วเรียบร้อย
กระเชอมันน้ำหนักเด้
อ่ะ
พอยกหนัง
เท่าเลยนี่นะอ้าย เท่าเลยว่า80ปลาย
80 85 85 แผ่น
80 ปลายแผ่น เพิ่งเอาของออกก่อนเป็นไม้เป็นเพลนี่เอาออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้าสิยกดิก็สิเจ้าเขาเจ้าสิเท นี่อ๋อเบิร์ดอันนี้ก็ต้องขน อันนี้ก็ไม้เส้นมันนี่ก็นี่คืออันเล็กเขาเจ้าเฮ็ดพี่น้องเขาเจ้าแบบยูขึ้นเพื่อมันสูงหรือว่าเขาเจ้าอัน ยกแบบว่ามีเฮออันเฮิดมันเง่งเฮอมันเทง นี่ดอกเคิงเขาเจ้าเฮ็ดนะ เฮินเฮาตอนนี้ก็สิประมาณนี้ นี่เด้ สามห้อง แต่ว่าต้องมาเบิ่งอีบัดเขาเจ้าเสื้อเสาดินแล้วพี่น้องเอ้ย มันอยากเง่งๆได้เมื่อเช้านี่เขาเจ้าอันแปลงเฮอน่ะ มันเยงลง เสื้อเฮินตัวนี้นะมันจะจำได้ แต่ว่าเฮอเขาเจ้ามาแปลงไฟก่อนสายไฟมันอันมันเข็งเลย นี่ แล้วก็ต้องมีดินแฮมีทรายมีปูน อันนี้คือเครื่องเขาเจ้าเฮ็ดนี่ เขาเจ้าโคด นี่อันเขาเจ้ายกกับพี่น้องเขาเจ้าไซส์เล็กได้อันนี้คือยกขึ้น นี่บนเพิ่นเฮ็ด นี่ดิ ไซส์เล็ก เหล็กเขาเจ้าใหญ่เด้นะ ป้า ต้องขุดขุมแต่ละขุม แม่ค่ะ อันนี้คือกาเก็บให้เจ้านะดินแฮดินทรายแล้วก็ปูน แต่ว่าเฮ็ดนี่ก็มีฮูได้พี่น้องว่าสิหมดเท่าเลย แต่เขาเจ้าว่านะเสาหนึ่งนะ1,000 บาท แต่เฮือนสแป้งมี12เสา อันอยู่อันกินก็อยู่นำ เฮือนเฮาแบบนี้นะ ก็มีแต่ซื้อน้ำวกน้ำหวาน หรือซื้อเบซื้อกาแฟซื้อไปเลยสู้เขาเจ้ากินแบบนี้เขาเจ้าก็ สิเอาแต่ค่าเสานะ เสาละพัน มี12เสาเฮือนสแป้งนะ บัดนี้ก็ยันสูงอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เจ้าสิยกยกยกขึ้นเด้ แล้วก็เซอเสาโต นี่มาแต่บ้านเลยอันนี้นะ
มาแต่เซโน
มาแต่เซโนมาจากคนนี่
มาสี่คน
มาสี่คนเอารถใหญ่มาเลยเครื่องลายเนาะ มีแต่ของหนักๆมีแต่เล็กไซส์เล็กได้อย่างเพ มาแต่เซโน เขาเจ้ามาแต่เซโนพี่น้องเอ้ย มาไก่เติบเลย
โอ้ยขับ
<laughs> ย่อไว้ยังไม่แล้วใช่ปะ
โย่อยู่ข้าโย่ก็โย่
แต่ช้างคนนี้เดี๋ยวมีเย็นน้ำเขาบ่
โย่มาเฮ้ยมีแล้วเนาะ
เขาต้องคุดขุมเสื้อแต่ละเสาเลยเพราะเอาแบบอันเครื่องยกเจอนะ
สองนี่บอก
โตนั่นก็โตลงเสื้อคนลุ้มแล้วก็ชายขาวแข็งกันนะโลดเสีย
คนไม้เนี่ยก็จ้าง2,000 บาทไปได้ไง
กดมันก็ได้
สองเล่นบ่ เอาไปให้เต้นเขาดิ พอไปแปลงเฮือนเขาเฮือนเขาเย่นี่นะ เขามาหาดอกเขามาหาดอกเฮือนเย่เฮือน
โอ้ตาจิตยกละ
เนี่ยนะ
บ้ายกผู้เดียวเลยบ่ตาจิตสุดยอดสุดยอด
ละคนอยู่
ยกผู้เดียวเลยตาจิตบ้าเจ้า อันซื้อก็มีแต่กาแฟ คือเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เจ้ากินกาแฟ เฮาเบิ่งเฮิรนโคก่อน อีแม่ก็กำลังการนะอยู่เฮิรนโคกับการเฮ็ดโคบเฮ็ดกินเฮาเจ้าเพราะว่าอันกินเขาเจ้าอยู่นำเฮาดิ นี่เลย อันนี้คือมะพร้าว เพิ่นสิเก็บมะพร้าวเสื้อกระดูกหมู กระดูกหมูแม่เพิ่นซื้อได้แม่ฮักเพิ่นซื้อตอนมานะเนาะ กระดูกหมูแล้วก็มีซีนมันนำ แกงส้มมาฝากสู่เขาเจ้ากิน อันครบอันกินก็ต้องอยู่น้ำเฮาเลย นี่ขึ้นมาทางเทิงก็เฮอสร้างไฟมาเบิ่งไฟก่อนสายไฟมันเค็งเฮอเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮอก่อน อยู่ทางเทิงสิ เพราะว่าเขาเจ้าสิยกหรือว่าเขาเจ้า เฮ็ดเฮอมันมีเย่นะพี่น้องแบบสายไฟมันก็เค็งเลย ตัดออกเลยบ่
พดไว้นี่เลยชื่อพดไว้แล้วก็ มันมามีถึงแม่อย่างต่อ
เออ
ไอ้เรื่องถึงมาไปมัน
นี่ซื้อM100มาให้เขาเจ้าพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ซื้อ มาบัดนี้ซื้อเขาเจ้าคนออกเขาจะแล้วล่ะ โอ้ซื้อมาพักเลยมาเปิดกัน นี่เขาเจ้ายังไม่กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยมาแต่เซโนออกมาแต่เช้าเช้า ออกมาแต่5-6 โมง อันนี้แกง กระดูกที่ซีนนะไหมเนาะ
อืมอืม
เลย ใจจะกินข้าวแล้ว
เรื่องเข้าแล้วล่ะเว้าคนนี้
เขาจะแง่เด้
แง่น่ะหายอยู่นั้น
ไม่ใช่เห็ดกินกับฟ้าวฟ้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้าไม่กินข้าวเช้า นี่ เดี๋ยววันนี้มาเสิร์ฟพักก่อน ป้าควันก็ได้ นี่เสิร์ฟอันผักหอม
คนมีเงินโน่
ไม่ได้มีแค่
ผักหอมเลย
เอ้บริวิทยาผ่านไปต้นกันบ่ได้
นี่มาคนแบบนี้
มาหยังเลย
แซ่บแล้วบ่แม่ฟุดละ
พักยังแข็งอยู่เท่านั้น
มา พักซาลาเปยเนาะ โอ้ยแม่กับน้องเสื้องามได้น้องเสื้องามได้มันนี้สบายดี FC แล้วบ่แม่ หืม
สบายดีที่พ่อหักแม่หักพาไปเที่ยวได้ดีใจแล้วกัน ได้ไปเที่ยวได้อยู่เห็นน้ำเพิ่นนั่นละ เฮอชุเพิ่นกับสุขภาพแข็งแรงเฮออยู่ดีมีแห้งบุญมั่นขวัญยืนเด้อ
อวยพรให้พ่อกับแม่
เซอร์นี่กะ เซอร์นี่กะเพิ่นละซื้อ
แม่เพิ่นอวยพรให้พ่อกับแม่
<laughs> แม่ฮักพ่อฮัก ใจดีได้
ขอบใจทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ขอบใจทุกคนเอ้ยแปงและสาวแสงและกาที่จะเพ้อก็ใจดีใจดี
<laughs> โอ้อายเซเวอร์เพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นคือสิยิ้มเปื่อยๆแล้ว อีแม่แม่ฮักเพิ่นซื้อก็เป๊ะทุกโตเลยอีแม่นะ
อืม คือทุกโตโลด ปะปะปะพงมัน
ตักแกงก่อนตื่นมาแล้วก็หน้ายังไม่ล้างเจ้าปนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตื่นมาแล้วก็หาเฮ็ดกินแล้วก็พอดีเขาเจ้ามาฮอดหาก็มาฮอดตอนประมาณ8 โมงนี่นะ
อ๋อแล้วคือกระยะนะ
เอาอ้อไอ้เปิดเซอร์นี่เลยเขาเจ้ากินเลย ตักก่อน เขายังมีกินข้าวเช้าอยู่โอ้ตอนนี้ก็9 โมงละ เยอะได้ แม่เขาเจ้าเสื้อมื้อนี้บ่เช้านะ
บ่ได้มืออื่นพุ่น มือยกพุ่นล่ะ
อื่นเพิ่นบ่ มื้อนี้เกมไว้ซื่อๆเนาะ
เยี่ยมเครื่องเอ็ดนั้นเขาก็
อ้าวเป็นแต่แซ่บเก่งก็ได้ อันนี้กะ เจ้าบอง เจ้าบองอันแม่เพิ่นซื้อมาแต่เล่งพุ่นละ
เอาพี่จะถ้วยนี่
เจ้าบองเสื้อหนังเลยนะ
พอแล้ว
เป็นแต่แซ่บเนาะ กระดูกติดซีนซีนติดกระดูก ตักสองถ้วยอันกินกับกะ มาโทษ กินไม้ฮ้อนฮ้อนป้ายบัดนี้
เออ
พี่จะดังบ่
บ่จะดังบ่ดังได้ กินอยู่ห่มผู้เดงผู้เพอ
นี่ก็บี้นะอ่ะมันไม่ได้แดดมันหนาวด้วยไหม
กินนี่บ่ อืม
เอามาเต่งพี่นะให้เขาเจ้ากินที่เต่งเอาทุกข้าวมาติบข้าว นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เฮา
อ้าวอันกินกับ
เก็บน้ำที่ บ่มีน้ำ
มาโทผู้
บ่มีรถนั่นบงน่ะ
แซ่บอยู่บ่
แล้วพ่อไปเก็บมากับคอยบอกดูผู้
แซ่บ
ฮะ
เก็บอยู่ให้คอยบอก
แซ่บอยู่
แม่ละเก็บอยู่หายพุ่นละ
มันโอ้บ่แซ่บปานนั้นละไว้ก็มี
ผู้ยืนกินก็มี
เนาะ
โอ้เจ็บไล่
แซ่บบ่ตะจิต
เจ็บอยู่
แซ่บพออยู่ไกลก็ดอก
คันมันบ่แซ่บมันคอยตักเนาะเนาะมันไว้ทั้งนั้น
คนนึงครับ
มีแม่นจะกินข้าว
กลับมาหิวแน่
เนาะข้าวเช้าไม่ได้กินเลย กินให้มันอิ่มๆไม่ต้องเกรงใจเด้ ต้องรักอาย
โอ้ยทำคนเล่าเช้าให้เลย
<laughs> หรือใช่เจ้าบอลนะ
แม่นเบิดชามคนล่ะ
แม่นเวิร์ด
เออเจ้าผู้ใดเอาพ่อมันสบายฮะ
เออ
เรื่องควายเราต้องมันควาย ควายปลาไว้นะ
ก็เลยยักษ์เอา
มึงดูให้เหรอ เพื่อนมึงก็เบื้องขี้ผ้า
เอาไว้เอานะ
เอาเจียว
เจียวมาแล้วเจียวนะ
อิ่มแล้วบ่นะอิ่มไวแท้ กินให้มันอิ่มๆได้
ว่า
มันบอกอายเออ
เออผัวแล้วนะฟ้าแล้วเอานี่
ได้
มาผู้ใดอันนี้ ฮะ โอ้ นั่นน่ะโอ้ ตะแพงเลยพี่น้อง กินข้าวยาแล้วเขาเจ้ามาเฮ็ดต่อ นี่เขาเจ้าเอาเซอร์เบิดคู่ระหว่างเสาพี่น้องเอ้ย เซอร์เบิดคู่ระหว่างเสาได้เล็กนี่นะ แล้วก็สิเซอร์บนนี้อีก เซอร์เบิดคู่ว่าง ปลาหมดขึ้นเหินคอย หมด
เอาอยู่ใช้
แล้วก็เขาเจ้าเอาเล็กนี่เน้งพี่น้องเอ้ยเน้งเซอร์อันเล็กตัวใหญ่ๆนี่
เอาระวังตัวเมื่อกัน
แล้ววันนี้เขาเจ้าก็สิเทกันเปิ้น เทซะบ่เลอกันเปิ้นนะตอนเช้านี่บ่วันนี้
ที่เช้าพี่แหลม
เออเทตามเสานี่เนาะ
ไป12ต้นไป12คุ้ม
เทกันเปิ้นเสื้อตามเสานี่พี่น้อง12เสายกอันเฮ้อมันสูงแล้วก็เอาตีนตั้งนี่ออกแล้วเนาะเอาตีนตั้งนี่ออกเขาเจ้าจึงสิเทแล้วมื้อนี้นะไม่ได้อันเป็นเสาซะเด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าเกมไว้มื้ออื่นเพิ่นจังอันเอาเสาซะนะเดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นนำกันอีกตอนนี้กะเขาเจ้ากะ เดี๋ยวเอาเสาเงึ่งขึ้นแล้วพี่น้องเอาเสาเงึ่งขึ้นแล้วกะสิเอาตีนตั้งนี่ออก นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนำกันนะข้อยก็ยังไม่ทันเคยเห็น นี่เฮ็ดให้มันเงึ่งขึ้นแล้วก็ขุดตีนตั้งออกบัดนี้เนาะ ขุดตีนตั้งออก เอาตีนตั้งออก แล้วก็เอาเล็กนะพี่น้องดึงแล้วก็มันก็จะขึ้นเองค่ะนะ
รับใจบ่
อ่ะมาบัดนี้ก็เอาตีนตั้งออกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ไปเฮิรนเขาเจ้า ไปส่งหม้อน้ำข้าวปุ้น นี่เขาเจ้าเอา ตีนตั้งออกแล้ว นี่เฮาก็ได้แล้วว่ามันมีกระลึบเลย <laughs> นี่ ขุดอีเนาะ ขุดเสาบ่
ขุดเทกันเปื้อนแล้วมีแต่เอาเสาลงใส่มือ
ขุดเทกันเปิ้นขุดเสาแล้วเนาะ มาวันนี้ ตีนตั้งออกมาเลยพี่น้องเอ้ยตั้งเหลือแต่เสาเหินนะตั้งหึงยงอยู่ ขุดเสาเอาออกแล้ว เจ้าก็ขุดแบบพอแล้วหีดได้เนี่ยขุดลงสิเลิกๆแน่
ถ่ายหม้อนั่นเด้อหม้อจุ่มน้ำนะ
นี่ แล้วบัดนี้ก็ สิได้กอยทรายกอยปูน สิอันเท เสาก็ตึงยึงอยู่พี่น้องเอ้ย
แทนมาแล้วนี่ใช้หลายปีโต้
นี่ตาจิตกะกิมสิไปให้กับคอยโอ้
สบายดี น้องแป้งไม่หาแล้ว
สุดไปให้เพิ่นบ่ธรรมดาเป็นตะอุ่นเนาะมื้อนี้
จะอุ่นเลยตามตัวสุดแล้ว
เป็นตะอุ่น3 ตัวคักๆว้าเต้า นุ่งเสื้อใหม่ได้นี่
เออ อันนั้นมันเลย
นุ่งเสื้อใหม่แม่ซื้อเฮอ
อะไรเด้อแม่ดีเลยกัน
เอาเดี๋ยวบัดนี้กะเฮิรนเฮากะมีแต่เขาเจ้าสีอันเท พี่เลยวะเทพื้นเนาะ
เท่เท่เจ้า
เทเสาเทเสาพี่น้องเอ้ยแล้วมื้อนี้ก็น่าจะไม่ได้เป็นเสาเป็นมื้ออื่นนะพี่น้องเขาเจ้าก็น่าจะพักอยู่เฮิรนคอยนี่แหละมื้อแรกนี่นะ <laughs> เอา เฮิรนคอยน่ะมีน้อยคนแต่ว่าบ่ได้สู้อันเหงาเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่คนมาเนาะคนแก่นเนาะ
คนมาก เป็นอยู่
<laughs> เอาโอเคพี่น้องแล้วบัดนี้คอยกับตาจิตก็จะไปไห้นะ จะไปหาเกอหมูเกอไก่แล้วก็เบิ่งงูพ่ออีพ่อก็มาก็เบิ่งนำเขาเจ้าไว้แน่ก็อีแม่คอยก็ติดก็สิไปไห้ขี่คนละคันไปมื้อนี้นะ นี่คอยขี่คันนี้ตาจิตก็ ขี่รถเพิ่น โอเคเดี๋ยววันนี้ค่อยขอตัวไปหายก็ได้พี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้แหละเดี๋ยวถ้าลุ้นในคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอขอบใจ FC ทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
สบายดี คนเด้อ
บ๊ายบาย
บายบายดีดีเมียงเด้อคนเด้อ
บ๊ายบายจุ๊บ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 
จุ๊บโอเค
<laughs>